สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง เอ็ม ที ดี Trader Channel นะคะเอ่อจากคลิปที่แล้วเนี่ยมีมีเขาเรียกอะไรนะ แบบเออคนมาคอมเมนต์ว่า รบกวนช่วยสอนวิธีสมัครแบบละเอียดหน่อยเนาะว่าเออทำยังไงสมัครยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือยังมีหลาย ๆ คนที่ยังยังไม่รู้ว่าสมัครยังไงเนาะอ่าเดี๋ยวลิงก์ที่จะไปสมัครอะค่ะ จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถกดลิงก์นั้นแล้วก็เข้าไปสมัครได้เลยนะ โอเคค่ะ หลังจากที่กดลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าจอแบบนี้เนาะสำหรับคอมพิวเตอร์ ส่วนถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเป็นสำหรับมือถือเนี่ยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งมันก็จะคล้ายๆกันนะคะเอ่อให้เลื่อนลงมาข้างล่างเลยค่ะเอ่อแล้วก็เลือก evaluation นี้เนาะโปรแกรมตรงกลางนี้นะคะ เลือก evaluation นี้นะ ส่วนเอ่อไอสองโปรแกรมข้างข้างๆเนี้ยค่ะ เดี๋ยวไว้จะมารีวิวให้ฟังวันหลังเนาะว่าเออมันแตกต่างอะไรกันยังไง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาสอบกันนะคะก็จะเป็น evaluation นี้นะคะ ก็กด start now เลย โอ้ เน็ตช้ามาก What happened? โอเค หลังจากที่เรากด start now แล้วเนาะ มันก็จะเข้ามาในหน้ามันก็จะบอกว่า อ่า introduction to our prop firm evaluation ก็คือเป็น detail นะคะ ต่างๆ ก็คือรายละเอียดพวกนี้สามารถดูได้ใน อี พี แรกนะ ก็คือมีแจ้งไว้หมดแล้วเนาะว่าแบบเออ มันจะต้องยังไง มันทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็นี้ก็เป็นกฎของเขาเนาะหกข้อเนาะ อี พี แรก ถ้าใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งกลับไปดู อี พี หนึ่งก่อนนะคะ อธิบายไว้หมดแล้วนะ เสียงอู้วี่นิดนึงนะคะ พอดีเป็นโควิดเพิ่งจะหาย โอเค อ่ะ แล้วเนี่ยเราก็มาดูข้างล่างเลย เราก็ดูว่าเราจะสมัคร plan อะไรเนาะ มันมีตั้งแต่หนึ่งหมื่นนะคะ สองหมื่น ห้าหมื่น และหนึ่งแสน และก็สองแสนเนาะ ค่าสมัครก็จะอยู่ตรงนี้นะ refundable registration fee มันหมายความว่าถ้าคุณสอบผ่าน คุณจะได้ค่าสมัครสอบเนี่ยค่ะ คืนทั้งหมด พร้อมกับโบนัสอีก สองเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็มาดูรายละเอียดกันนะ minimum trading day หมายความว่า trading อ่าใช้เวลาเทรดแค่ห้าวัน ขั้นต่ำแค่ห้าวันเท่านั้นนะคะ เฟสหนึ่งเนี่ย เป้า แปดเปอร์เซ็นต์เฟสสองเป้า ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ daily starting drawdown หรือ หรือ daily ดี ดี ก็คือไอการคำนวณ drawdown เนี่ย ต่อวันเนี่ย ถ้าหมื่นหนึ่งก็ให้ห้าร้อยเหรียญ ถ้าสองหมื่นเหรียญเขาจะให้ห้ามขาดทุนเกินหนึ่งพันเหรียญ ถ้าห้าหมื่นเหรียญห้ามขาดทุนเกินสองพันห้าร้อยเหรียญ ถ้าหนึ่งแสนห้ามขาดทุนเกินห้าพันเหรียญต่อวันนะคะ ถ้าสองแสนเหรียญก็ห้ามขาดทุนเกินหนึ่งหมื่นเหรียญต่อวันเนาะ Overall drawdown คือ ยอดติดลบทั้งพอร์ตอะค่ะ ห้ามเกินยอดเท่านี้นะ อย่างเช่นพอร์ตสองหมื่นเหรียญก็ห้ามเกินสองหมื่นสี่เอ้ยสองพันสี่ถ้าเกินสองพันสี่ก็คือสอบตกเนาะพอร์ตหนึ่งแสนเหรียญห้ามเกินหนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญ ถ้าเกินกว่านี้ก็คือสอบตกนะคะ เลเวลเลทที่ได้ก็จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งร้อยเนาะ แล้วมาดูค่าสมัครสอบ เอ่อ พอหนึ่งหมื่นเหรียญเนี่ย ค่าสมัครสอบอยู่ที่แปดสิบสี่เหรียญนะคะ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ตอนนี้เรทเงินบาทแพงด้วยนะ สามสิบสี่บาทเนี่ยวันนี้ อ่ะ สมมุติเราคูณสามสิบสี่เนาะ ก็ประมาณ สองพันแปดร้อยห้าสิบหก บาทนะคะ ถ้าเป็นพอร์ต สองหมื่น เหรียญ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เหรียญ คูณสามสิบสี่ เรทสำหรับวันนี้นะ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาทนะคะ ถ้าเป็นพอร์ต ห้าหมื่น เหรียญ สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ คูณสามสิบสี่ ก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบหก บาท ถ้าเป็นพอร์ต หนึ่งแสน เหรียญเนาะ มัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ก็คูณสามสิบสี่ มันก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบหก บาทนะคะ ถ้าเป็นพอร์ต สองแสน เหรียญ ถ้าท่านไหนแบบเทรดเก่งๆ มีแบบระบบเทรดที่ดีๆ ก็แนะนำสอบ สองแสน ไปเลยเนาะ เขาบอกว่า สองแสน อ่ะ จะสอบง่ายกว่า หนึ่งหมื่น หรือ สองหมื่น อีก อันนี้ต้องไปทดลองกันเองนะคะ ว่ามันง่ายกว่ากันจริงหรือเปล่า โอเค ถ้าเป็นพอร์ต สองแสน เหรียญอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบหก บาทนะคะ อ่า นี้เราก็มาดูว่าเราจะเลือกสอบพอร์ตไหนเนาะ ทุนน้อยหน่อยก็สอบพอร์ต หนึ่งหมื่น ก่อนก็ได้ แล้วค่อยๆปั้นแล้วได้เงินสอบผ่านแล้วได้เงินแล้วก็ค่อยไปสอบ สองแสน เหรียญเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนเนี่ย เอ่อ มีระบบเทรดที่ดีอยู่แล้วนะคะ ทำกำไรได้สม่ำเสมอ ดอดาวต่ำเนาะ ก็เลือก สองแสน เหรียญก็ได้ อันในที่นี้เราจะมาเลือก สองแสน เหรียญนะ แล้วกด select plan เลยค่ะ ปุ๊บมันก็จะเข้ามาหน้านี้เนาะ แล้วก็จะมีให้เลือกแพลตฟอร์มว่าจะเลือก เอ็ม ที โฟร์ หรือ เอ็ม ที ไฟว์ อันนี้ก็แล้วแต่ถนัดเนาะ แต่ถามว่า เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ยเหมือนจะเห็น เอ่อ หลายท่านที่ใช้เนี่ยบ่นเรื่องความไม่ ไม่พร้อมของระบบ เพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาใหม่อะค่ะ มันเพิ่ง มันเพิ่งเติม เพิ่มเติมเข้ามาสำหรับแพลตฟอร์ม เอ็ม ที ไฟว์ เนาะ เพราะงั้นถ้าให้แนะนำเลยก็ให้เลือกเป็น เอ็ม ที โฟร์ แต่ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะ แล้วก็เราก็เลือก เอ็ม ที โฟร์ เลยค่ะ แล้วก็กด register โอเค แล้วก็จะได้เข้ามาหน้านี้เนาะ เราก็กรอกรายละเอียดเลยค่ะ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะ นามสกุล ตรงนี้เปลี่ยนเป็นไทยแลนด์ค่ะ โอเค แล้วก็ใส่ที่อยู่เนาะ ประเทศไทย เอ่อ เอ้ย ไม่ใช่ state state ก็เปลี่ยน สมมุติว่าอยู่กรุงเทพก็เป็น Bangkok เนาะ Bangkok อ่า รหัสไปรษณีย์ เบอร์โทรศัพท์ อีเมล อันนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าเขาจะส่งรหัสผ่านเนี่ยไปให้เราทางอีเมลนะ อ่า confirm อีเมล อ่า เสร็จปุ๊บก็มาใส่ แล้วก็ตรวจสอบเนาะว่า อ่า พอร์ตสองแสนเหรียญนะ เป็น evaluation standard เอ็ม ที โฟร์ ถูกต้องนะคะ ยอดชำระเท่านี้นะ แล้ว มันก็จะมีบางครั้งที่แบบมีส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถ ถ้าเรามีโค้ดเราก็มาใส่ตรงนี้ได้นะ ตรง click here to enter your coupon code นะคะ แล้วก็ทำชำระผ่านบัตร credit card debit card ได้ ถ้าครั้งแรกไม่เคยใช้ซื้อของกับเว็บไซต์ต่างประเทศเลยเนี่ย จะต้องโทรไปที่ call center ของแต่ละธนาคารก่อนนะคะ อย่างเช่น KBank หรือ เอส ซี บี เนี่ย ส่วนใหญ่จะต้องโทรเนาะ ว่าแบบเออจะขอเปิดใช้ให้ตัดผ่านออนไลน์ต่างเว็บไซต์ออนไลน์ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่งั้นมันจะตัดไม่ผ่านนะอ่าแล้วก็ใส่เลขเข้าไปตามข้อกรอกข้อมูลเนาะ หรือถ้าใครจะแบบจ่ายผ่านบิตคอยน์ก็ติ๊กตรงนี้ได้นะคะ หลังจากเสร็จแล้วเราก็มาติ๊กตรงที่ I have read and agree to the website เนาะเพื่อ confirm term and condition นะคะ แล้วก็ติ๊กโอเคตรงนี้เนาะแล้วก็ proceed to อ่าเดี๋ยวไม่สิ เราต้องเป็น credit card อ่ะโอเคเนี่ยแล้วก็กด register ตรงนี้ได้เลยเอ่อเราจะได้อีเมลหัวข้อนี้นะคะ Welcome to myforexfunds เนาะอ่า มันก็จะบอกรายละเอียดว่า อ่า คุณชื่ออะไร เราแบบเออยินมีความยินดีที่จะแบบมาเป็นส่วนหนึ่งของ MFF Family นู่นนี่นั่นนะคะ เสร็จปุ๊บ มันก็จะมีหัวข้อที่เป็น account detail ตรงนี้นะเอ่อ account number อะไร รหัสอะไร server อะไรนะคะ เนี่ย ไอ้สามอันเนี้ยค่ะ สามารถเอาไปใส่ในโทรศัพท์ได้เนาะ ในแอป เอ็ม จี โฟร์ ในโทรศัพท์ได้ หรือใน iPad ได้ หรือ หรือไป register ในคอมได้เลยนะคะ ก็คือเหมือนกับเราเปิดกับโบรกเกอร์ทั่วไปเลย แล้วก็จะได้รหัสแบบนี้มาเหมือนกัน แต่ให้ดูเซิร์ฟเวอร์ให้ดีนะ Trader Global Group แล้วก็มีคำว่า Demo ด้วยนะคะ อ่า balance ที่เราสมัครเท่าไหร่อะไรเงี้ย เราก็จะได้อีเมลประมาณนี้มาเนาะ โอเค แล้วหลังจากที่เราสอบสอบเสร็จปุ๊บผ่านนะ เราก็จะได้อีเมลอีกฉบับหนึ่งมาเพื่อ confirm เราว่า อ่ะ ยินดีด้วยนะ สอบผ่านเฟสหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเข้าสอบเฟสสองเนาะ แล้วก็จะได้ account ใหม่มา รหัสใหม่มานะคะ เพราะว่าในแต่ละในแต่ละแต่ละเฟสอะค่ะ เขาจะเปลี่ยน account ให้เราใหม่เรื่อยๆเลยนะ เขาจะไม่ได้แบบให้เราใช้แค่ account นี้ไปตลอดนะ เหมือนสมมติว่าเฟสหนึ่งก็จะเป็นอีก account หนึ่งเฟสสองก็จะเป็นอีก account หนึ่ง live account ก็คือ account จริงอะค่ะ บัญชีจริงอะก็จะเป็นอีก account หนึ่งนะ แล้วก็มาดูหลังจากที่เราสอบผ่านแล้วก่อนที่เราจะได้บัญชีจริงนะคะ เราจะต้อง เราจะได้รับอีเมลเนาะ แล้วเขาก็จะส่ง เอ่อ เนี่ย สัญญามาให้เราเซ็นนะ ว่าแบบ เออ เป็นอย่างนี้ เสร็จปุ๊บก็รายละเอียดอะไรเราก็กรอกเข้าไปเนาะ เดี๋ยวไอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครถึงขั้นตอนนี้แล้วอยาก อยากให้สอนให้การสอนกรอก สอนกรอกข้อมูลเขียนอะไรตรงไหนเราค่อยคอมเมนต์มาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะ อ่า แล้วก็เนี่ยเราก็มา มาทรายข้อมูลตรงนี้เนาะ ทรายลายเซ็นนะคะ ทรายตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ certificate อย่างนี้มาด้วยนะ Certificate of Achievement Proudly to present to ตุ๊ดๆชื่อของคุณนะคะ ว่าแบบเออเนี่ยเราเป็นเราผ่านแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้ไปอวดคนอื่นได้เนาะ โอเค สำหรับคลิปการสมัครวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะคะ ส่วนถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหน อยากจะสอบถามเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวคอมเมนต์ไหนที่แบบดูน่าสนใจที่จะเอามาทำเป็น ถามตอบให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาทำให้เหมือนอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็มารีวิวให้เท่านี้ก่อน ส่วนใครที่รอเรื่องเอ่อเทคนิคการเทรดกลยุทธ์การเทรดกองทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอเป็น อี พี หน้านะ เดี๋ยวขอให้เสียงมันหายดีขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง เดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้ทุกๆคนนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะอ๋อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกด subscribe ด้วยนะ อย่าลืมนะ โอเค ขอบคุณค่ะ